น้อย มึงมาเฝ้าแต่อีพ่อนะน้อย อยากให้แต่ซักว่าวให้ โอ้ ตามติงเตาะติงตอย เขียวก็มานอนอยู่นี่ มีน้อย น้อยมานอนใกล้อีพ่อ ไอ้โชคก็มานอนใกล้อีพ่อ อีฟ้า อีชมพู่จักไปไส นอนอยู่ใต้ท้องรถ พากันหิว พากันหิว หิวก็อดละสู น้อย น้อยรับหรือน้อยบ่รับ โอ้ย ชมพู่อยู่นี่เอง ลืมเห็นชมพู่ โอ้ย ชมพู่ก็อยู่นี่ อันคือใช้ได้ อยากให้แต่ซักว่า มา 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 สั่น มา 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 พุ้นน่ะ ยกขาเลยพุ้นน่ะ โอ้ย มา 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 สั่น มา มา โอ้ย พุ้นหน้าเพิ่นฟินดู พุ้น คือ พุ้นในโชค ย้านจะได้ลื่น